ต้มปลาห้ากับฟดละละพี่น้องพอเราบบชันนี้นะไม้ตีถจืดอย่านี้อนๆไตอนนี้ท้องฉันเป็นอุกตุ๊บตับอย่างนี้ดอนเป็นนอนเมาซาละพี่น้องวะ สบายดีสบายดีเอฟซีผู้ติดตามเลยครับส้มเพราะว่าแต่อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฟังลาวต่างประเทศยินดีเข้าสู้่องวอลละมอนเด้อถ้าพเพลิดเขลิเขามาก็ันอย่าลืมก,กดไลค์กดแชร์กดติดตามื่อแน่พอเป็นกําลังใจให้คลิปต่อๆไปเมื่อนี้กับพบพอกับบ้าละมอนอีกคือเก้าล,ละพี่น้องไงพบพอกับเฮาอยู่ป้าคือเก้าเมื่อนี้ก็ได้โซ้งแรกๆนี่เฮากะสีไปเซอมอง พ่อไดยาื่นไปกับบ่แก่สองคนแล้วละ่ะพี่น้องเยและะ้วก็านช่วสอนกันสะพอนนะสีไปเก็บพักตะเปะนั่มเอากระสีเลาะเสื้อทางเนื้อพี่ละไะหัดบงังเอาที่เสื้อเยื้เสื้อมองกันละพี่น้องเไยเอากระสีเลาะขึ้นเสื้อไปเรื่อยๆแล้วลเอาเลาะมาเสื้อสองคนเอาพ่อไดยาื่นเชา้าว่ามันจะได้ยช่บะ เพราะว่าห้ามือ้าวันนี้ห้าเสื้อกับชองค้นับมีมานห้าลองมาเชื่อมองมึงก่อนว่าม,มันชิม,มานอยู่บ่เออแกเป็นลงเชื่อมอกเขาซ้อมมาเรียบร้อยแล้วล่ะ sơ nhau đây thôi, cái sơ tát bò, tát đó. Tát cả sơ tát cái sơ, còn riêng tâm thư nè, bố, bà bò như thăm kéo vậy cô, bựa ạ bò đi bò, là, nhau vậy có nhau rồi. ส่วนทางผู้หญิงกายสินะฮะหาเก็บพักตะเปะตามใส่ห้องนี่ละได้ลลยแล้วบ้ dây lạp lại dây lạp tơp lạp nhau móng mặt nô gương mùi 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 bỏ mùi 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 หาเลาะเก็บพักตะเป้หรือว่าพักดับนำมือหนึ่งกินกับป่นป่าแน่เป็นว่าเอากัะชิดได้เลาะหาเสื่อมองขึ้นไปเรื่อยๆนี่อนเหลอ สามสี่สามละอันนี้คือมองปลาซิ่วเอาเสื้อว่างนี้น้อยก็ได้มองปลาซิ่วว่างนี้ปลาซิ่วลายระวังนี่มาออมากาดคืนนี่ต้องเห็นปลาซิ่วลายนะเอาลองเรือม,มาใส่

พ่ตนี่จอที่ได้เจอมองกับเป็นจะหาเืองวางกักเลยเพราะว่าเขาบอกอะไว่มังนี้มีลาลายเจอมองนะหลักที่สามที่สี่ละเขาเจอมองกะอินล้างหนึ่งส่วนทีมงานผู้หญิงเขาก็เพ่นกัเก็บปักตะเป้ก็ดิ้นนำนำเพ่นก็มีความชุกเพ่นนี่ใช้ความพระเลยเนาะ พร้อมพี่น้องเลยปลาเพื่อถือเฮ้ยกูกูถืออไรถืลายละอ๋อท่านเชิญท่านเล้วถือลายละแก้วเลย สามี่โตละถืงกระไรพวกพวกพวกท่านั้นกันรงนี้กับคำเติมลาพี่น้องเลยเอากะเสริมมองแล้วไปที่เรียบร้อยละสี่ดา่างเ,เ,เอาเชื้อมไปนี่เออบุแก้เพิ่งลงผู้เดียวแต่บุ่อื่นเช้านะ่ะบ้าลเม่อนชิลงเองเนาะอะตอนนี้กับชิได้เมื่อหาบ่อนพุละเมื่อหาให้ยู้อให้กินแล้วพี่น้องเลยตอนนี้กับคำเติมละส่วนบุแก้วเป็นเมื่อตัลังละพวกไป ยามมองเมื่อน้ำทางกันแล้วพี่น้อง,งอเลยนะเอาปลาเมื่อกินแกลงแล้วเห็นทื่อรายอยู่้นะปลาครับทื่อแต่ปลาซิวเพราะว่ามองนี่มองปลาซิ่วเนี่เนี่ม้องวงสองเซนครึ่งปลาซิวก็ะทื้ปลาใหญ่ก็ะทื้นะมองนะ ทำแล้วตรงนี้ก็6โมงกว่าละเนาไปซ้ำบาทหนี่งน่ะทางหลังพี่กระทืออยู่นะทางหลังพี่ ก็ style, ตายเือนนี้เราก็มาหอดที่พักที่เส้าฮานหละไปแล้วไงหลังจากเอามาแต่เสื่อมองกับ้ำเติบละะชงนี้ก็ได้ส่วนทีมงานเราก็นอนอยู่ทั้งพนละแต่หัวหน้าดอนเป็นธารมาได้กับเบ้าปั่นเป็นกับไปหาลั่นแรงมีวูเป็นได้ซัด่บ่เนาะคำจำนี้ยังเห็นมาอยู่เอาซอนกับไปอ่ำน้ำธารมา งานดอนกรมาลราปั S <S ่นเพป็นกรมาละทีมงานเท่าก <ness salts> <t hopping> ันิีได้โหนายดีแล้วละหมอนเอ้ยทีมงานทั้งผู้หญิงเพป็นกันิีได้เฮ็ดอยู่โคกินละบ้านนี่ปีนป่าก้อยจังเลยนะแล้วก็ทำโุ่งน้ำมาอนีก็ได้นี่สะฟองเพป็นขูดโุ่งอยู่ก็ได้หลายปีนกันแล้วส่วนแม่เตียงโมสิีปีนป่ามันจะทำโุ่งครับทำโุ่งแน่ปลนปลาก็มี่อะไรมาบนนี้โลพักน้ำ นีลายเมนูนะมันนี่หาแรงบ้านพักโลเขาอันนี้พักหวานโลพักตะเปโลอันนี้ปนปลาแน่ปีงปลาแน่มันนี่ก็ปลาเขากะนแต่เจ็ดปีงปลาปีงเขากะปลาหมองหลังจากเอาเชื่อแล้วเขากะยามำทางในพอกินแลงอยู่มอต้มปลาเขาอันนี้ต้มปลาปน แก้วหิวข้าวแห้งบ่ชงนี่นะหิวแห้งเนาะเพราะว่ามื้อนี้เอาเอนกินค้มแนี่จังน้อยเนาะเฮาไปหากินมากินแร้งเนี่ยเพราะจะได้ปลามาเนาะมาเด็กนะเอากระไมรับานดไงกระปางินช่ไม เลือดกันเอาเลือดกันเอาล่ะเลือแต่ต้มปลาบัดเนี่ยต้มปลาหอกฟอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดเนี่ยเลือแต่ป่นเลือแต่ไม่นู่เดียวบัดเนี่ยต้มปลาหอกฟอดแล้วละใช่น้องพอเราบอชนี้นะพอมดึกเติบแล้วตอนนี้กันสองแล้วนะยังสอง อันเจลนี่มีลาใช่ไหมบีลาเนาะเกจกางออกกระยาหนูดีวานเป็น่งดนปลากินแรกแล้วพี่น้อยหนูสีฉันแน่นอน ก็คนที่ตกแปหองแซบเลไหมยอะเมากครับเสือมมเหรบฮใส่หนุ่ง<ค>แ,แน่แล้วก็ปนปลาเมนูวันนี้ปีกปลาน้ำปลาแดนี่ก,ก็ได้ เป็นข้าวดึอกเหมือนี่เก้าโมงแล้วมั้ปประมาณสามทุ่มพี่น้องไงประมาณเก้าโมงแรงหน้าตาตามหุ่งเข้าประมาณนี้และตัวเครื่องปุงเข้ามีหลายมาชุดเนี่าะว่ามาแบบกระทันหันแน่น้อยนึง เขาก็ได้ไม่ได้ตั้งโต๊ะจะาของตามจะาของชิมจางเข้มก็ดีแซบ่บแซ่บแล้แซบ่แซบ,ซบ,ซบตับ้เงเพื่อตั้งเซ็บฮะตักบาดเนี่ยหิวเข้าแล้วได้ตัวนี้ก็ได้ คงนะอยู่คงกินเทาแตแล้วละตอนนี้กันนยึ่ืองพักปนป่าตำมะฮงยิ่งป่ามาเนี่ยมีตัวของแ่บๆไปน้องวะเข้าเรยวอ,อ้าม ข้าวติดกับพวงแกม้มว่าี่ซื้อกนข้าวแรงมันนี่กระดึ๊กเติบละสามถุงก็กว่าละหรือว่าเก้าโมงกว่าละสี่ทุ่มแล้ว,ส,ลวสี่ทุ่มแล้วบ่อือ๋อกดึกเติบละกินขา้าวยาละกะนประการต่ออยู่บ่แก้วเบื้องสภาพสภาพก้อนบ่ไปเบื้องก้อน ชนหน้าดอนเป่นเม่าสมุนไพรข้าวแรงก็ไปกินต้นฟ้าเนี่ยเจอปลาแดะ่ตำมะฮุ่งมีตะคงแซบๆพด่น้องไอง้มีปลาปิ้งปลาน้ำ ไม่ต้องโม้ม่เมาสมุนไพร้องข้าว่เมาเราจะบอกห้อยากเมื่อไหรเดูแต่ทีมงานผู้หญิงเป็นชวนผร้ชายอีกละอาหารท่านเมื่อ กินไปเลยยังแทบโยงกินมาเมอป็นลูก่่วนตัโมเป็นลูกกินได้แบบนี้ฉันมาดอเป็นนอนเฮ้ยเมาเยแล้วเป็นเมาจมุนไพ่ะต้อง้องเลี่โอ้นึงพักเขายังหลยเนาะ มาตอนนี้ท้องฉันเป็นอลุกรุกตับอย่างนี้มุโตรเป็นนอนเมาซ่า,าแล้วพี่น้องไงหา้ามบอกเอาดอกหลายคนเอาอะไรไปกินกับนอนดีกว่าไปไหมไ